วันนี้เสนอตอนปฏิบัติการหนี อืม
เห็น KhanKluay หรือยังนะจิดริด
นี่ ไหนอยู่ไหนโอ้ยเห็นแล้วนั่นไงนั่นไงถูกจับอยู่นั่นไง
เหรอนะแล้ว KhanKluay เป็นยังไงบ้างท่าทางดูเศร้าๆหรือเปล่าโดนพวกทหารพม่าแกล้งหรือเปล่ามีของกินอะไรบ้างแล้วก็
อืมโอ้ยพอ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 อุ้ยถามเป็นชุดเลยนะนี่ขอดูให้ละเอียดก่อนได้ไหม
ก็ได้แต่ต้องเร็วๆหน่อยนะ
อืม
ฉันน่ะห่วง KhanKluay จะแย่อยู่แล้ว
ใจร้อนจริงๆ
แกสองตัวน่ะดูแลลูกช้างให้ดีนะข้าจะเอาไปถวายพระเจ้าหงสาวดี ช้างงามๆแบบนี้ท่านต้องตบรางวัลให้ข้าอย่างแรงแน่ ไป
ครับผม
ครับกับผม
เฮ้ย เฮ้ย ปล่อยฉันเดี๋ยวนี้นะฉันจะไปตามหาแม่
อ้าว กินซะไอ้หนูจะได้โตไวๆอ๋อ อ๋ออย่าดื้อซะไอ้หนู กินเดี๋ยวนี้นะกล้วยดีๆไม่ใช่หากันได้ง่ายๆนะเฟย มาข้าขอลูกหนึ่งข้าก็ชอบกล้วย อร่อยอร่อยหวานหวานใครไม่กินก็โง่แล้วล่ะโอ้ยโอ้โห โอ้ยอย่าเล่นอย่างนี้สิวะ เฮ้ยโอ้โห เจ็บนะเว้ยอุ้ยทำไมเล่นแรงๆ ไอ้ช้างเวรนี่โอ้ยเฮ้ยเฮ้ยอีกแล้วเหรอเนี่ยโอ้ยโอ้ยโอ้ยเจ็บเจ็บ โอ้ยโอ้ย
<laughs> ไอ้โง่โดนมาเล่นงานเอาแล้วล่ะสิ
ปล่อยนะปล่อยฉัน
อืม ช้างป่ามันก็อย่างนี้แหละปล่อยให้อดข้าวอดน้ำสักห้าวันพอหมดแรงเดี๋ยวมันก็สิ้นฤทธิ์เอง
เหรอ
เฮ้ย ทำใจเถอะหนูชบาแก้ว KhanKluay น่ะเป็นเฉลยหงสาไปแล้ว
ไม่ ยังไงเราก็ต้องช่วย KhanKluay
อืม
เพื่อนจะต้องไม่ทิ้งเพื่อน
ใช่เพื่อนต้องไม่ทิ้งเพื่อนแต่ว่า เราจะทำยังไงดีล่ะ ติ๊กตอกติ๊กตอกติ๊กตอกเฮ้ย อืม อ๋อคิดออกแล้วต้องใช้แผนบอมพิฆาต
บอมพิฆาตบอมพิฆาตอะไรเหรอนะจิลิ
อืม เดี๋ยวก็รู้รับรองเสร็จโก <laughs> ปฏิบัติการบอมพิฆาต
จะอุ๊ย
เอ้ย มีอะไรอ่ะ
เกิดอะไรขึ้นเหรอเนี่ย
อืมอืมอืม
อืม เออ
คุ้นๆนะเนี่ย
อ่าฮะ
เอ้ยนี่กลิ่นแบบนี้ใช่เลยฮะ
ใช่ไงแง่
ขี้นก
ขี้นก
เว้ย
เออ
มองหาอะไรเหรอ
ขี้นก
ช่วยหาป้า
อื
โอ้ยไอ้นกบ้านี่เอง
บังอาจอึใส่ข้าแกตายเฮ้ย
เฮ้ย
ตรงครับตรงครับเย็บซ้ายเย็บ
จะไม่ได้สิ
ชับชับจับไม่ได้จับไม่ได้
เกือบแล้วเกือบแล้วลองทีสิ
นี่แหละนี่แหละนี่
จับได้ให้บาทหนึ่ง
เสียงคุ้นๆเหมือนเสียงน้าจิ๊ดริดเลยอ่ะ
ก้านกล้วยฉันมาช่วยแล้ว
น้าจิ๊ดริดน้ามาช่วยฉันจริงๆเหรอเนี่ย
ไม่ใช่แค่น้าจิ๊ดริดนะฉันก็มาด้วย
จะบ้าแก้วเธอมาได้ยังไงเนี่ยแอบมาแบบนี้เดี๋ยวก็โดนจับไปด้วยนะ
ก้านกล้วยยังไงฉันก็ต้องมาฉันไม่ยอมปล่อยเธอไว้อย่างนี้แน่
ขอบใจมากนะชบาแก้ว
โอ้ยมัวแต่สวีทวิทวิวกันอยู่นั่นแหละจะทำอะไรก็รีบทำสักทีสิ
จ้านะ
ชบาแก้วเธอจะทำอะไรอ่ะ
ทำยังไงดีนะถึงจะไปได้ไวๆเนี่ยพอรู้แล้วให้คาถาป่าเปิดดีกว่าเรา โอมนะมะจิปะโถเปิดสิโว้ยเปิดสิวะชิชาป่าจงเปิดเปิดสิ นะฮะ
โอ้โห
เฮ้ย เร็วเว้ยคาถาข้าอยู่ได้แค่สามนาทีเร็วไป ไปเร็วเร็วเร็วอีก คราวนี้ล่ะแกเสร็จข้าแน่เจ้านก
แย่อยู่แล้ว
จับให้ได้จับให้ได้ระวังระวังระวัง
โอ้ย เสร็จเก๋อ เฮ้ย
เฮ้ยเอะอะไรกันเนี่ยโถ่เอ้ยจะขอนอนกลางวันหน่อยก็ไม่ได้ เฮ้ย
รีบหนีเร็วก้านกล้วย
วิ่งเร็วหัวหมูโหดมาทางนี้แล้ว
เฮ้ยพวกแก มานอนทำอะไรอยู่ตรงนี้เนี่ยตื่นตื่นได้แล้ว พวกแกนี่มันไม่ได้เรื่องจริงๆให้ดูแลช้างแต่ดันมาหลับซะนี่
ไปเลยให้ไว
โถ่นี่นะ เฮ้ยเฮ้ยช้างหนีไปแล้วนี่ไอ้พวกทื่อเหมย
เพราะแกนั่นแหละไอ้กุ้ยอ้ายแก
เพราะแกนั่นแหละ
แก
แก
แกนั่นแหละ
แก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 
พอได้แล้วแกทั้งคู่นั่นแหละต้องรับผิดชอบ
ครับผม
ตามจับตัวมันมาให้ได้
เร็ววิ่งให้สุดแรงไปเลย
เจ้ารถถังเอ้ยข้าสังหรณ์ใจว่าเราจะมาช้ากันไปซะแล้วล่ะโอ้